สวัสดีค่ะ <laughs> คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะพ่อแม่ยายติ๋มคือเก่า โอ้ยเจะเป็นดีเนาะพี่น้องมือใดกับพ่อแม่ยายติ๋มคือเก่าบุญหลายเด้พี่น้องเนี่ยพ่อแม่ยายติ๋มบ่แม่นว่าสิเห็นง่ายๆนี่พี่น้องแม่ยายติ๋มผู้ใดดวงดีจังเห็นแม่ยายติ๋มเด้แม่น เปิดบ่พ่อเด้คันผู้ใดดวงบ่สมพงษ์กันพี่น้องเออบ่แม่นธรรมดาเด้แม่ยายติ๋มแม่ยายติ๋มเนี่ยหมอลำมัดสาโพธาลินหมอเคนสุดใจมาดาละ <laughs> น่าสุด เล่าแล้วเข่าแล้วน้ำเลยพี่น้องแล้วว่ามื้อนี้เกี่ยวหญ้าก็แล้วแล้วแล้วว่าเราเลี้ยงงัวตัวบักใหญ่พี่น้อง ห้าตัวบ่น่ะสุดถึงหกตัวว่าซั่น
สี่ตัว
สี่ตัวเออพุ่นไปเกี่ยวหญ้าทางพุ่นทางห้องจอกหลอกพุ่นว่าซั่นห้องจอกหลอกกะหญ้าหน้าแม่ยายติ๋มนี่ล่ะโอ้ยแล้วว่าไปพ้อคันแท้หรูแล้วว่าโอ้ย น้อพี่น้องคันคันแท้หรูมันก็บ่มีน้ำขังลีจังว่าพ่อใหญ่ลังแล้วว่าคันเฮ็ดหน้าแล้วให้ไปจอบหน้าแล้วลูกเอ้ยแล้วว่ามันก็จังซี่ล่ะคันบ่ไปจอบมันก็หรูแม่นบ่พี่น้องหรูแล้วก็น้ำมันก็ลงห้วยบัดที่บัดนี้หาน้ำสิขังเข่าก็บ่มีเออจังว่าแม่ยายติ๋มได้มาหน้าทุ่งใต้เหมคู่มือนั่นแหละทุ่งใต้เหมอิ่มเอมความสุขย่านมันหรูแต่ว่าหน้าแม่ยายติ๋มบ่มีปัญหาพี่น้อง ให้บักใหญ่เพราะว่าหน้าแม่ยายติ๋มทางใต้มันก็มีหนทางพี่น้อง หนทางใหญ่ทางลาดยางซั่นพี่น้องเออบ่มีหรูพี่น้องแม่ยายติ๋มก็เฮ็ดทางไว้ ทางตะวันออกก็บุ้ยน้ำน้องสาเต็มเดี๋ยวนี้พี่น้องยังกระดอกบัวบุ้ย โอ้ยกลายไปทางนั้นเห็นเลยเด้อพี่น้องเกษตรเมธาเดี๋ยวขึ้นทางเหนือน้องสาแม่ยายติ๋มเด้อดอกบัวยังกระบานแดงจึงครึ่งพี่น้องเออจังว่ามันอยากมาหน้าเนี่ยแหละพี่น้องมันดีคือหยังมาหน้าหน้าอุดมสมบูรณ์ไผสิบ่อยากมาเนาะพี่น้องคันเขาบ่งามจัดก็บ่อยากไป อันนี้มันเขางามจังว่าแม่ยายติ๋มมาคู่มื้อแล้วเออบัดนี้ฟังลองเนาะพี่น้องเนาะเอาลองนั่งสิบสองเบิ่งเนาะพี่น้องสุดบ่เนาะบัดนี้เนาะ <laughs> บ่สุดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเอาเอานิทานเรื่องนางสิบสองลองเบิ่งบัดนี้ โอ้ย โอ้ยละน้อ ละว่าฟ้าเอ้ยฟ้าห้องสะดุดดูฟ้าเว้ยนอฟ้าห้องสะดุดดง ความจังสีมาสานางกะบ่ว่าบาดมาสานี่สิว่า ละว่า ดินเอ๋ยดินสูงคอยเสานั่งคอยถ้ารับข่าว บ้านป้าข้าวของเฮาจะเลื่อนขึ้นสู่มือขอเชิญท่านให้เวยามขอเชิญท่านให้เวยามเด้อคุณนาย เอ้ยโอ้ยโอ้ยน้อง เออนี่ละพ่อนี่เอ้ย เบิดแต่ลำทางสันหันทางยาวเจ้าทางลองเบิดแต่ลำลองแล้วตนข่อยสิว่าไป มาบัดนี้นางสิจ๋าตามเรื่องสิบสองนางแต่ปางก่อนลูกเศรษฐีถอนเท้าเข้าขี่ก่อนไก่แต่คนใดมีมังเหลือเกินเงินคำหลายใจข้างเหลือล้น ดนนั้นใดบุตรีมีมาก็เลยทุกข์ยากแค้นคำแก้วพอบ่มีทุกสิ่งสี่ถึงระว่างเข้าจนพอว่าบุตรตนมีมากมายหลายล้น สิบสองคนมีแต่หญิงทั้งสิ้นตามแต่ยินความเว้าอาจารย์ท่านกล่าวเขาบ่มีสีต้มหุงโจสู้กินดินเหลือหญ้านาสวนหัวไห้ขายเอาจนว่าเกี้ยงสูญเสียงสวนมือหนึ่งนั้นพ่อแม่ทั้งสองปรึกษากันว่าเสี่ยวนั่งหน่อยท้องคำซอยสิบสองนางไปปล่อยว่าเสี่ยวอ่อนน้อยไปถิ่มวางลงพากันคิดถอยโค้งตั้งแต่เราพึ่งจาพันละยาเลยถามเผาผัวจริงแจงคอยหักแพงนางหลาเหลือทนเลยน้ำตาลัง เมนเป็นหยางจังเสียวไปถิ่มไผ่กวงมันแก้วไก่ผัวเราได้แกล้งเก้าว่าจาเจ้าสิแพงมันหยังหาตามคำเบาทุกข์สาจนบ่มีหยังเข่ามากินเว้นคำทางมันดาเลยกินคำบ่ได้ผัวหายในแหนงคำแพงคอยพ่อตายมอยละแมงขั้นสิกินเก่าหามขัวย่านเผาผัว แม่ก็เลยเราขัวลูกก้อนมาดมจบนางเผาจบส้มดมแก้มแม่กระแถมพรให้สิบสองนางน้อยย้อนขั้นพ่อเอาไปถิ่มแม่ขึ้นบ้านแม่ดังลืมมือไม้เริ่มแจ้งซองลังสี ลาสมีทองแสงพุงมาย่ำเศร้า สิบสองเจ้าพากันวิ่งแลนเล่นอยู่ตามเดินบ้านเสียงห้องพองแซวพอขี้แล้วหาทาทั้งตัว ว่าสิพาไปเดินป่าดุงพงดาวมาที่เจ้าสิบสองนางน้อยย้อน พ่อสิพาวันลาไปหาไม้เหตุฟืนสิบสองนางพากันมาเยืนจ้องจอแจจะทำพอไปใส่นอมือนี่มาดึงหน้าจองหลังทางมันดาเลยได้ยินคำเว้าบุตรีเจ้าแขนคังหันใจลงบ่หอทองไว้ทางกัน แม่นสันสายกับมีเวน โอ้ยโอ้ยน้อง โอ้ยบอกว่าตายเด้อเจ้านั่งเผาเจ้าลามูแม่นี่ฮักแก้มเจ้าเสมอดามไม่ดังตามมาตีเด้อแม่เลยไปสวนดอยตัดมาสิบสองทอนแจกให้ดูก้อนน้อยพ่อใดแม่คู่กันทางเมดาเลยพาลีลาดันตามทางจะใหญ่ยางเดินตามทางนางก็กัดแกนดอยไปเรื่อยบ่ถอยส่วนว่าลูกลามูนางเผาเอื้อกระจุมเอานางเกียไปทางไห้ไก่ว่าเมืองคนแล้วผู้เขาเก้าแลนแสนอาลานโยนเยินเดินข้ามเขื่อนแข็งย่ำนาแรงตะวันเที่ยงพ่อเพนสิบสองนางเมื่อยแห้งหิวลาไปถึงผ้าละกวงดงหลวงกวงใหญ่นางก็หยุดอยู่ยังเศร้าหันหมไส้บัดนี้พ่อเราได้แกงเก้าว่าจาคอยบุตรีนางนางเย็นเศร้าเล่นพ่อสิไปหาคนฟันฟื้นสากรคอยลูกก็น้อยคอยถ่าพ่อสิมาคอมว่าแล้วพอเลือดงเดินไปจังว่าไว้ว่ากลับเตามาคุ้งบานเสียบสองเจ้าพากันคอยพอพากันรออยู่ยังคอยท่ากะบ่เห็นเขาเลยพากันเดินในดงเอ้ยกองสนัน บ่มีเสียงตอบต้านหนีขันใด แม่นที่ใด กับมีเวน เอ้ย โอ้ยโอ้ยน้อง อ่ะฟังเต้ยพี่น้องบัดนี้ฟ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่หมอลำจังว่าเด้อพี่หมอลำจังว่าเด้อพี่หมอลำไว้เบิดแต่ลำนี่สนอทั้งสานาหันมา ขันเจ้าทั้งลองหันมาขันเจ้าทั้งลองเบื่อตะลำนี่สนอลองแล้วขันเตยผัดจนมาเด้อน้องบ่มียังแล้วขันแบนมือเด้อเจ้ามาเปล่าแบนมือเด้อเจ้ามาเปล่าขันแม่สู้เนี่ยสนอกาเจ้าแม่นแฟนเนี่ยสนอกาเจ้าสิไปเว้าผู้จังใดให้น้องไล่ลืมบายบ่หวังของเจ้าลืมง่ายฟ้าบ่ง่ายดินทรายบ่ปีนเห็นอยู่น้ำผู้ขึ้นจังสิไล ใจหนักนั้นได้กินข้าวใจเบานั้นได้กินโนนาใจจ๋าได้กินแต่น้ำแต่น้ำก็จางจอยเราบ่เค็มไม่ไอติมใจโยนคือแสงพัวประตวนให้มันหนักนี่สนอวนตนโยนเข้าใส่พระนางไว้นั้นละนานวลในนี่นา นานวลในนี่นา หาตายมุ่นแลนแคนหาตายมุ่นแลนแคนโอ้นาเราแฟนอยู่ไกลเอ้ยโอ้นาเราแฟนอยู่ไกลเอ้ยอยู่ไกลเอ้ยอยู่ไกลเอ้ย บัดนี้เต้ยพม่าเด้อพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวปะข้าวเถิดนา มาเที่ยวปะข้าวเถิดนา มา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 ร่วมกันสร้างสรรค์ มีมากหลากหลายสารพันมีมากหลากหลายสารพันร่วมมือใจกันทุกวันมาได้ปะข้าวเข้าใกล้หมู่บ้านหมอลำปะข้าวเข้าใกล้หมู่บ้านหมอลำ วัฒนธรรมบำนาเจริญธรรมบำนาเจริญปะข้าวเข้าเกินเพื่อเพื่อนสวดสี รักษาจารีประเพณีรักษาจารีประเพณีสืบสานสิ่งดีมีดีหมู่บ้านรักษาศีลห้าป่าข้าวของเรารักษาศีลห้าป่าข้าวของเรา หมอลำมาสาอยู่เป็นป่าข้าวเด้อ ซุ่มซนหมู่คนป่าข้าวซุ่มซนหมู่เฮามาฟอนมาเฮกันหลอนเอาบุญเดือนสี่ประเพณีสู่ขวัญสู่บ้านสู่บ้านกันเอาไว้แม่นสู่ปีโอ้ยนั้นละนานวลในนี่นา นานวลในนี่นามีคำก่อนลำก่อนลำเสียงมีลำก่อนลำก่อนลำเสียงสนุกจริงๆมาเที่ยว ป่าข้าว จบแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าลืมเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แม่ยายติ๋มเนี่ยเด้ออย่าลืมกดติดตาม แม่ยายติ๋มพาเพลินเด้อพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ